วัสดีค่ะแม่มินเองนะคะ วันนี้แม่มินก็จะมาเล่าประสบการณ์ของคุณแม่หลังคลอดนะคะ แม่มินเชื่อว่าแม่ๆทุกคนเนี่ยต้องประสบปัญหาเหมือนแม่มินแน่นอนค่ะ ก็คือปัญหาผมร่วงนั่นเองนะคะ บางคนเนี่ยก็เข้าใจว่ามันเป็นภาวะปกติเนาะเป็นฮอร์โมนหลังคลอดที่แบบทำให้ผมร่วงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าบางทีการที่ผมร่วงเยอะๆเนี่ยถักครั้งละเป็นกำเนี่ยมันก็ทำให้เราอะรู้สึกกังวลแล้วก็ไม่สบายใจนะคะ ก่อนหน้านี้แม่มินก็พยายามแบบหาวิธีที่ช่วยแบบทำให้ผมร่วงน้อยลงเนาะบางคนก็จะเห็นแม่มินเนี่ยตัดผมสั้นบ้างนะคะ ใช้เซรั่มบ้างเนาะหรือว่าจะใช้แชมพูที่ช่วยในเรื่องของเอ่อลดพวกผมค่ะหลุดร่วงนะคะพอดีแม่มินก็ไปปรึกษาแม่ๆหลังคลอดหลายท่านนะคะ รวมถึงคุณหมอด้วยเขาก็แนะนำให้ทานพวกวิตามินหรือว่าอาหารเสริมนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของเอ่อลดผมหลุดร่วงทำให้ผมขึ้นมากขึ้นนะคะ วิตามินที่คุณหมอแนะนำเนี่ยก็จะเป็นพวกของไบโอตินเนาะแล้วก็พวกซิงค์พวกนี้นะคะ มันก็จะช่วยทำให้รากผมเนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของเส้นผมนะคะ แต่ทีเนี้ยแม่มินไป search หาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของข้อมูลพวกไบโอตินแล้วก็ซิงค์มันก็มีหลายยี่ห้อเนาะแต่วันนี้นะคะแม่มินก็จะมาบอกเคล็ดลับตัวอาหารเสริมที่แม่มินทานนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ G&T Intensive Nutri Plus นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเลิศมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับแม่ๆอย่างเรามากๆเลยค่ะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของทำให้ผมเนี่ยหลุดร่วงน้อยลงนะคะสำหรับแม่ๆที่มีปัญหาผมบางผมร่วงเยอะๆเนี่ยแม่มิ้นแนะนำให้ทานตัวนี้เลยนะคะ ส่วนผสมของเขาเนี่ยก็จะเป็นสูตรออร์แกนิกทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากแอปเปิลนะคะผงฟักทอง โสม ซิงค์ออกไซด์ แล้วก็ไบโอตินนะคะ และหลังจากที่แม่มินได้ทดลองทานมาแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็รู้สึกว่าผมของเราเนี่ยร่วงน้อยลงนะคะ สังเกตได้จากการหวีเนี่ยผมก็จะร่วงน้อยลงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลูกผมเนี่ยขึ้นใหม่เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ ปกติเนี่ยแม่มินจะกังวลตรงนี้มากๆเลยนะคะ ก็คือแบบเนี่ยไรผมคือแบบขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ถือว่าตอบโจทย์คุณแม่อย่างเราๆมากๆเลยนะคะสำหรับแม่ๆท่านไหนเนี่ยที่สนใจนะคะ เดี๋ยวแม่มิ้นแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่โพสต์นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ